ดีใจมากฮะที่ชาวบ้านได้มาทำบุญใส่บาตรหน้าบ้านของตัวเอง
ค่ะ
นะครับทำให้พระภิกษุที่มาเนี่ย มีความอิ่มเอิบใจนะครับในการกุศลในครั้งนี้ ชาวบ้านก็รู้ว่าพระจะมาก็เตรียมตัวใส่บาตรกัน ที่หน้าบ้าน
ค่ะ
เกือบจะทุกบ้านเลย
ค่ะ
ยินดีมากครับ
สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะ ที่ได้มาอุปถัมภ์พระนวกะ
ครับ
รุ่นที่ 21 อันนี้
ดีมากเลยฮะที่ได้มาในครั้งนี้ไม่เคยมาเลย
สาธุเจ้าค่ะ
ได้มารับใช้พระภิกษุ ก็
ค่ะ
ดีครับได้ทำวัดสวดมนต์อะไรเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็น
ค่ะ
ไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
จ้าสาธุเจ้าค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณลำไพนะคะ ที่ให้เราได้ร่วมใส่บาตรด้วยสาธุ